เปิดปุ๊บก็เป็นวุ้นเลยจ้า นี่
ตอนแรกมันเป็นน้
บายห้องแข็งของกง กี่องศา ลบสิบสององศาจ้า เดี๋ยวไม่เห็นจ้าจ้าเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน ชิมก่อนชิมก่อนนี่เป็นวุ้นเลยจ้า ตากล้องถือเฉยๆหน่อย อือหือ พอยกขึ้นน่ะ ตูดเป็นวุ้นเลยดู หื
ำอืม
ม
เป็นสลาเบ้
อือหือ ไม่มีอะไรชื่นใจไปกว่านี้แล้ว เซ็งตากล้องมาก ถือขยึงขยิงขยึงขยิง ไหนขอเขาลองขวดของตากล้องหน่อย ตากล้องต่ำไปตากล้องเงยขึ้นนิดนึงโอเค นี่นี่นี่ขวดตากล้องนะ ข้างล่างยังไม่เป็นวุ้นนะกระดกเลย อือหือเดี๋ยวลองขวดใหม่ตากล้องตากล้องถือของตากล้องไว้
อืม
ขวดนี้ขวดนี้
แม
นี่นี่ตากล้องดู
่
นี่ยังเป็นน้ำนะ
ใช่ใช่
เปิดปุ๊บ ตากล้องถือดีๆดิ ปึ๊บ โอ้
โอ
วุ้นขึ้นวุ้นขึ้นรอดูเฉยๆเฉยๆ
้
นี่วุ้นขึ้นนะจ้า เป็นไงล่ะ ตากล้องถ่ายถ่ายถ่ายนี่ไม่ต้องถ่ายหน้าตัวเอง เขาจะให้ดูวุ้น ตากล้องถือเฉยๆดิ โอ้ยจะเถียงกับตากล้องอยู่เนี่ย เห็นไหมนี่เป็นวุ้น ไม่ต้องไปง้อสเลอร์บี้แล้วทีนี้
แต่ก็อยากกินมั่ง
ทำกินเองที่บ้านเลย เคาะตูด ตากล้องห่างหน่อยห่างหน่อย เออ มันมองไม่เห็น เห็นไหมเนี่ย ไฟกับตากล้องสักทีจะมั้ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นวุ้นไหม โอ้โห แหลมเลยจ้า ตากล้องทำไมมือสั่นแฮะล่ะ เนี่ยถือให้มันเฉยๆแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยดู เป็นวุ้นเลย
ของตากล้องไม่เป็นวุ้นแล้วอะ
อือหือบ๊ายบายจ้า